สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูของหวานกันนะคะ เป็นเมนูแพนเค้กมินิค่ะ ส่วนผสมก็จะมี ไข่ไก่ น้ำผึ้ง แป้งเค้ก กลิ่นวานิลา น้ำมัน น้ำตาล นมจืด แล้วก็เนยเค็มค่ะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะผสม แล้วเราก็จะตีให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ นมค่ะ วานิลาค่ะ น้ำมันค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วเราก็จะตีให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ นี่นะคะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะ ร่อนแป้งค่ะ แล้วก็นำแป้งใส่ลงในตะแกรงนะคะ แล้วก็ร่อนเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราร่อนแป้งเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาผสมใส่กันนะคะ นี่นะคะ พอผสมเข้ากันเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ นี่นะคะ พอผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มหยอดกันเลยนะคะ พอเราทำ Pancake เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาละลายเนยกันค่ะ แล้วเปิดที่ไฟเบาเลยนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอละลายเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำแพนเค้กของเรามาคลุกเลยค่ะ คลุกเนยให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ พอเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปใส่จานกันเลยค่ะ นี่นะคะ พอจัดใส่จานเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ แพนเค้กที่เราทำครั้งแรกค่ะ แล้วเราก็จะมาเติมน้ำผึ้งลงไปอีกสักนิดหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ พอใส่เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ พร้อมเป็นเมนูทานเล่นแล้วค่ะ